สวัสดีครับแฟนๆการ์ตูนไทย Classic ทุกท่าน ที่เลยแวะมาและยังไม่ผ่านไปไหน เรื่องนี้สามารถอ่านฟรีได้ที่เพจการ์ตูนไทย Classic การ์ตูนไทย Classic เรื่อง เจ็บแต่ชอบ ณ อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่พักของผู้คนร้อยพ่อพันแม่ ที่ไหนมีอพาร์ตเมนต์ที่นั่นย่อมมีร้านอาหารตามสั่งตามธรรมเนียมและทำเล ป้าแต๋ว ขายอาหารตามสั่งอยู่ที่นี่มานาน ก็มาดิคะ อาหารแดกด่วนก็มี ลูกค้าของป้าแต๋วส่วนใหญ่ก็เช่าอพาร์ตเมนต์นี่แหละ ลูกค้าคนอื่นก็ปกติดี ป้ากะเพราไก่ หนูเอาแกงไตปลา แต่มีอยู่คนหนึ่ง ที่อาการน่าเป็นห่วง สวยเรียบร้อย ป้าเอาข้าวต้มปลาหนึ่งถุง หนูแพรโดนอีกแล้วเหรอ ทุกเช้าที่แพรลงมาซื้ออาหาร มักจะมีรอยฟกช้ำตามร่างกาย แม้เธอจะใส่ชุดมิดชิดใช้ผ้าคลุมเพื่อปิดบัง แต่ก็ปิดไม่หมด ป้าแต๋วเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกสงสารเธอมาก นี่หนู อย่าหาว่าป้าเผือกเลยนะ หนูคงโดนไอ้เข้มผัวหนูทำร้ายร่างกายอีกแล้วใช่ไหม ทำไมหนูไม่เลิกกับมันเสียล่ะ หนูทนได้จ้ะป้า เราเป็นเมียเขาแล้ว ก็ต้องทนกันไป จะได้มีผัวเดียวเมียเดียวตามที่โบราณสอน ป้าแต๋วทำอาหารไปคุยฟุ้งไป หนูแพรถ้าไอ้เข้มผัวหนูมันจะโหดร้ายป่าเถื่อนกับหนูขนาดนี้หนูเลิกกับมันโบราณคงไม่ว่าหรอกเลิกกับมันซะเถอะหนูยังสาวยังสวยหาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้จะมาทนเป็นกระสอบทรายทำไม แพรไม่ตอบ คล้ายกับไม่กล้าตัดสินใจ เธอรอจนป้าแต๋วทำอาหารเสร็จจึงรับอาหารแล้วกลับขึ้นห้องไป พอแพรไปแล้วป้าแต๋วก็หันมาเมากับแม่ค้าขายผลไม้ที่อยู่ร้านใกล้กัน น่าสงสารหนูแพรนะ ถูกผัวทำร้ายร่างกายทุกวันไอ้เข้มผู้เป็นผัวก็ซาดิสเกิน มีคนมาซื้อผลไม้จึงให้ข้อมูลเพิ่ม ฉันอยู่ข้างห้องของแพร กลางคืนจะได้ยินเสียงตบตีกันดังเพี้ยเพี้ย แล้วก็เสียงร้องของแพรอย่างเจ็บปวด ป้าแต๋วถึงกับตบอก อู้แม่เจ้าน่าสงสารหนูแพรเราแจ้งมูลนิธิปวีนาดีไหมอย่าอย่ายุ่งเรื่องผัวเมีย ห้าโมงเย็น ได้เวลาเลิกงานของมนุษย์เงินเดือนหนุ่มเข้มสามีแพรก็กลับมาถึงอพาร์ตเมนต์ ป้าแต๋วก็กวักมือเรียก เข้มจึงเดินไปหา เข้ม มีอะไรป้า เออ อย่าหาว่าป้าเผือกเลยนะป้าสงสารหนูแพรน่ะเห็นเธอมีรอยฟกช้ำตามร่างกายทุกวันเลย อยากให้เข้มเลิกทำร้ายร่างกายหนูแพรเสียเถอะ ป้าพูดเรื่องอะไรอ่ะ อ้าวยังจะมาถามนี่ไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าตัวเองซาดิส สมควรไปพบจิตแพทย์ แพรบอกป้าว่าฉันทำร้ายร่างกายเธออย่างนั้นเหรอขณะนั้นแม่ค้าคนอื่นก็เข้ามาลุมเข้มไม่ใช่เธอแล้วจะใครใช่เธอมันโรคจิตชอบความรุนแรง เป็นอันตรายต่อคู่ชีวิต เสียดายหน้าตาก็ดีไม่น่าโรคจิตเลยเข้มโดนลุมจนไปไม่เป็นอยู่พักหนึ่งและเหมือนเข้มไม่อยากต่อปากต่อคำ จึงหันหลังเดินงงๆขึ้นห้องไปอ้าวอย่าเพิ่งไปยังไม่เคลียร์เลยเข้มมาถึงห้องเห็นแพรอยู่ในห้องพอดีจึงถามแพรเธอบอกพวกแม่ค้าว่าฉันทำร้ายร่างกายเธองั้นเหรอเปล่านี่คะแพรไม่ได้พูดไม่ได้พูดแล้วทำไมพวกมนุษย์ป้านั่นถึงพากันเล่นงานฉันไม่ทราบสิคะ แพรไม่ได้พูดจริงๆพวกเขาเห็นรอยฟกช้ำของแพรเลยมโนไปเองแล้วทำไมไม่ปกปิด ปิดแล้วค่ะแต่คงไม่มิดเธอจงใจให้คนเห็นเพื่อเรียกร้องคะแนนสงสารใช่ไหมเธอทำแบบนี้เหมือนต้องการประจานฉันตอนนี้เขาหาว่าฉันเป็นโรคจิตกันหมดแล้ว อย่าโกรธเลยค่ะแพรขอโทษ ต่อไปแพรจะระวังจะเมคอัพก่อนลงไปข้างล่าง อย่าให้ฉันทนไม่ไหวนะเห็นแก่หน้ากันบ้างสิค่ะ คืนนี้ ป้าแต๋วยังอดห่วงแพรไม่ได้ป่านนี้หนูแพรจะเป็นอย่างไรบ้างนะจะโดนไอ้เข้มทำร้ายร่างกายอีกหรือเปล่า ที่ห้องของแพรกับเข้ม แพรกำลังเมคอัพหน้า ทั้งสองกำลังเข้าพระเข้านางกันพอดี ฉับพลันแพรก็เปลี่ยนไปเธอหายใจหอบทีเหมือนเพิ่งวิ่งสี่คูณร้อยเมตรมาแล้วแพรก็ดึงเข้มเข้ามาจูบ พร้อมกับออกคำสั่ง ด่าฉันด่าสิพูดคำหยาบกับกู แล้วก็ตบกูเร็วไม่เอาไม่อยากทำแบบนั้นโถเอ้ยไอ้บ้าแค่นี้ก็ไม่กล้าทำเมื่อเข้มไม่ทำตามคำสั่งจึงทำให้แพรฉุนเฉียวมึงไม่ตบกูตบเองก็ได้แล้วแพรก็เอามือตบหน้าตัวเองไปมาพร้อมทั้งเอาหัวโขกผนัง เอ้ยแพรเธอไม่เจ็บเหรอเจ็บแต่กูชอบไม่งั้นไม่มีอารมณ์แล้วคนอื่นก็มาว่าฉันทำ แพรลากเข้มมาที่เตียงนอนด่ากูทารุณกูทำกับกูเยี่ยงสัตว์ป่า ถึงเข้มจะไม่ด่าและตบที่แพร แต่ก็สนองตอบอารมณ์ของแพรจนเธอสงบลงคงถูกใจไม่น้อย เออเออเออไอ้เหี้ยไม่ยอมด่ากูไม่งั้นจะสุดกว่านี้อีก ตอนเช้า แพรก็ลงไปซื้ออาหารร้านป้าแต๋วตามปกติ ป้าเอาข้าวต้มปลาหนูแพรนี่โดนไอ้เข้มทำร้ายร่างกายอีกแล้วเหรอ หนูชอบ เอ้ย หนูทนได้จ้ะป้า บางครั้ง สิ่งที่เห็น ก็ไม่เป็นความจริง ขอบคุณเพจการ์ตูนไทย Classic และอาร์ต เรื่องนี้สามารถเข้าอ่านฟรีได้ที่เพจการ์ตูนไทย Classic ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์ ขอบคุณทุกการให้ที่กดแชร์ ขอบคุณทุกๆแคร์ที่กดติดตามครับผม Just believe and go on แค่เชื่อและก้าวไปการ์ตูนไทย Classic ผม GolOn พ่อละอ่อนนอนนา ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ